เฮ้ยถุงยางรถใหม่เขายังอะตัวเอง เออ ข้อพาลูกค้ามาให้ครับท่าน เอารถอะไร
เอ่อรสสตรอเบอรี่มีไหม
ไม่มีอ่ะพอดีเพิ่งหมดไปเมื่อกี้ดีเอารถอื่นแทนได้ไหมอ่ะฮะ
เออวัวรสขนุนแทนก็ได้
ขนุนพ่อไงแสด
กลัวรสกล้วยกูต้องการรสกล้วย
เอออืมรถกล้วยใช่ไหม เดี๋ยวกูไปดูให้ อืม ไอ้สัตว์รถกล้วยหมดแล้ว มึงมึงเข้าใจไหมรถกล้วยหมด
กูไม่เข้าใจกูต้องการรสกล้วย
เออไอ้ควายเอ้ยมึงไปหาซื้อที่อื่นไป
กูจะซื้อที่นี่เป็นปัญหาอะไรสัตว์
เอ้ยมึงมึงหยุดหยุดก่อนหยุดก่อน
เออกูว่าไอ้สัตว์เมียมึงปัญญาอ่อนอะไรเหี้ยแม่งเพิ่งย้ายขายไข่มึงยางพ่อมึงดิแม่งไม่บอกกูเลยโรงยานกูซื้อรสสตรอเบอรี่ก็หมด ขนุนก็หมดกล้วยก็หมดถ้าเกิดกูบอกทุเรียนมันจะหมดไหมเนี่ย กูว่าแม่งเมียมึงเป็นตุ๊ดแน่ๆเลยมันจากซ่องกะหรี่กูว่าไอ้สัตว์ไอ้สัตว์โอ้โหขอให้พ่อมึงตาย ไอ้ตุ๊ดไอ้อาเบ้ ไอ้ตุ๊ดไอ้ยาลาเนก้ากูต้องการยาลาเนก้าเอาคิปเปอร์มาให้กูพร้อมเรียนหนึ่งกระป๋อง โอ้โห มึงไม่ต้องเอาเลยสัตว์ ไม่ต้องคงต้องขายกันแล้วไอสัตว์ มึงอะกวนตีนรู้ไหม โอ้โห อืม มึงรู้ไหมถุงยางกูเพิ่งขาดหมดไปเมื่อกี้นี้เฮ้ยกูขอสกิน มึงจะสกินหาพ่องไอสัตว์ กูไม่ขาย จะขายหรือไม่ขาย
ตูด มึงไม่ขายตูดเหรอ
กูจะให้มึงขายตูดจะไปตูดพ่อมึง
กวนตีนนะมึง แชมป์ว่าวเท่านั้นที่จะช่วยกูได้
โอ้ยเป็นไงเต็งกูสวยใช่ไหมล่ะ
โอ้ โอ้ยชาวนา
แชมป์ว่าวคุณเท่านั้นคุณจะช่วยกูได้
เด็กสัตว์ ลูกเย็ดแม่ อืมนับหนึ่ง เมียกู พูดและพูดคำว่า เฮ้ยยอละไนก็
กูต้องการทุนยาง
กูไม่ขายไอสัตว์
กูบอกกูต้องเอาคุณยาง
กูกูไม่ขายให้มึงหรอกไอ้เหี้ย
กูรู้ว่ามึงไม่กล้าถีบกูหรอกกูไม่ต้องการเข้าซ่อง โอ้ยสัตว์อย่าเล็งที่ใครกูสิ กูเสียว
เอ้ย โอเคไหม เล่นแม่งเลย ถุงยาง ถุงยางขนาดคิงไซส์หมดแล้ว
เอารถทุเรียนกูคืนมา
อย่า ปึ๊ส เอ้ย